สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบ่อหอยขมน้ำใสที่เราลงดินไปประมาณ 3 อาทิตย์ครับ มาดูลักษณะ แล้วก็สภาพของหอยในบ่อ เป็นยังไงครับ เห็นไหมครับบ่อหอยขมของเรา มีดินขาวๆติดอยู่ที่ตัวของเขานะครับ นี่ก็คือ ผลของการที่เรานำดินลงไปในบ่อ บ่อ รู้สึกนะครับเป็นธรรมชาติทำให้เกิดตะไคร่น้ำ น้ำก็ใสนะครับแต่ดิน ไม่มีอะไรไปทำให้ดินฟุ้งขึ้นมาก็จะใส น้ำใสแล้วก็หอยเขาก็จะมีอาหารเพิ่มขึ้น ดูเขาก็จะกระจายเต็มบ่อนะครับ เห็นไหมครับ ลองเอามือเขี่ยดินดูนะครับ นี่ครับคือดินที่เราใส่ลงไปเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้ว ก็จะ เป็นแหล่งอาหารแบบธรรมชาตินะครับให้หอยเราได้หากิน เมื่อเราเอาไปทำให้ฟุ้งก็โอเคครับน้ำก็จะขุ่น เห็นไหมครับเริ่มออกลูกตัวเล็กๆแล้วนะครับที่จับอยู่ข้างๆตัวใหญ่นี้ก็คือหอยที่ออกลูกในบ่อนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นไม่มีครับตั้งแต่หอยที่เรามาเลี้ยงได้3 อาทิตย์เริ่มมีหอยตัวเล็กแล้วครับหอยเหมือนกับจะ เจออาหารก็เลยออกมากินอาหารเขาดูร่าเริงมากขึ้นนะครับเห็นไหมครับข้างๆบ่อ ผนังบ่อก็จะเกิดตะไคร่น้ำก็จะเป็นพื้นที่หนึ่งที่หอย ชอบไต่ไป เกาะ เพื่อที่จะหาอาหาร ส่วนหนึ่งเราก็จะโรยอาหารผงก็คือ อาหารปลาดุกเม็ดใหญ่ที่เราโขลกให้ละเอียดแล้วก็โรยเมื่อลงไป ติดตรงพื้นหอยเขาก็จะมาเกาะเอาไปกินนะครับ เห็นไหมครับตามท่อ PVC ที่เราทำไว้ให้เขาก็จะเกาะ พืชน้ำก็สำคัญนะครับที่เราต้องเอาใส่ให้เขาเพื่อที่จะทำให้ปรับอุณหภูมิของน้ำถ้าเผื่อมีแดดมีอะไรนี้ ก็จะช่วยให้อุณหภูมิของน้ำเย็นเป็นที่เกาะของหอยด้วย เมื่อดูอีกบ่อหนึ่งนะครับนี่คือบ่อที่เราไม่ใส่ดินนะครับเราก็จะเลี้ยงคู่ๆกันไปเพื่อที่จะเป็น กรณีศึกษา ส่วนบ่อที่ไม่มีดินนี้หอยเขาก็ยังปกติอยู่ เราก็จะใช้ บ่อหอยขมทั้งสองบ่อนี้นะครับเป็นกรณีศึกษา ดูว่าเมื่อมีดินแล้วกับไม่มีดินนี้จะแตกต่างและก็จะมีข้อดีข้อเสียกันยังไง เมื่อนำมาวิเคราะห์สรุปแล้วผมก็จะนำมาเสนอให้กับพี่น้องทางบ้านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บข้อมูลอย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ